ครับ สวัสดีครับ สำหรับ FC และผู้ติดตามทั้งเก่าและก็ผู้ติดตามใหม่นำเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ช่องโพธิ์ศิริฟาร์มก็สิพาพี่พาน้องไปเฮ็ดกิจกรรมภายในฟาร์มครับ ผมก็สิพาพี่พาน้องพา FC ไปเบิ่งกันเลยครับ บาดนี้ผมก็สิเอาตะกร้ามาเนาะ อันนี้ก็เป็นตะกร้าครับ ไปเบิ่งกันเลยครับว่าผมสิเฮ็ดอิหยัง ไป เดี๋ยวๆ ครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดซับสไครบ์ให้ช่องโพธิ์ศิริฟาร์ม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะครับ ไป เดี๋ยวโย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 กันจักหน่อย มาเบิ่งทางนี้ก็คือเป็นหญ้าปลูกใหม่ครับ เป็นหญ้ากินนี่แบมโบซ่าครับ แล้วก็ทางล่างนี่เป็นแพงโกล่าครับ แบบดำเอาครับ ลงมาเบิ่งใกล้ๆ ก็ได้ครับ ตัวนี้ก็เป็นแพงโกล่าแบบดำครับ ก็คือเฮาถอนฮากมาดำเลยครับ นี่ครับ มันก็สิเกิดเร็วกว่าครับ มันก็สิเลื้อยไปข้างๆ ข้างๆ จั่งซี้ล่ะครับ ออกด้านข้างก่อน แล้วพอจอดกันแล้วเพิ่นก็สิตั้งขึ้นแนวนี้แหละครับ แบบนี้เกิด 100% ครับนี่ บ่ว่าหน้าแล้งหน้าหยังเกิดเบิดครับ พอมาทางนี้น้ำท่วมครับ ทางนี้ มื้อนี้ฝนตกน้ำท่วม ตัวนี้เพิ่งตัดได้ประมาณสิเข้า 2 อาทิตย์ครับ น้ำท่วม แต่มันท่วมบ่โดนครับ ท่วมแป๊บเดียว หลังฝนตกเด้นี่ครับ นะครับ เฮาสิไปหลกหญ้า เฮาสิไปหลกหญ้าให้มันเต็มตะกร้าก่อนครับ ไปหลกแพงโกล่าครับ ทางพู้น ทางพู้นผมตัดไว้ บ่ได้ตัดขอบๆ แล้วสิไปหลกออก ไปกันเลยครับ ครับ ผมก็สิมาดกเอา มาดกเอาหม่องนี้เนาะครับเนาะ ก็คือจุ่มหนึ่งที่ผมบ่ได้ตัด ผมเหลือไว้ มันเป็นขอบๆ เนาะครับเนาะ เราก็สามารถถอนออกไปได้ แล้วเพิ่นก็สิเลื้อยออกมาใหม่นะครับ อยู่นี่บ้านผมเอิ้นว่าหลกหรือดกนี่แหละครับ ก็สิมาดกกันเลยครับนี่ พอดีมันมีน้ำมื้อนี้ก็เลยหลกง่ายๆ จักหน่อย พอได้ล้างขี้ดินออกครับนี่ โอ้ย ขาด ผมก็สิ โอ้ย พี้ มันเลื้อยออกครับนี่ ไปปลูกได้เบิดเลย นี่ ห่อใหญ่ๆ ไปเลย เฮ็ดเอาคือกล้าเลยครับนี่ ล้างขี้ดินออก โอ้ โอ้ น้ำหลายคัก แป๊บเดียวได้มัดหนึ่งแล้วครับ พอแล้วครับ ไปทางลุ่มต่อเลยครับ ได้เสียมน้อยกับบักจกน้อยไปก่อน ครับ ผมก็ได้เฮ็ดคลิปการปลูกแบบดำไปแล้วเนาะครับ เทื่อหนึ่ง เทื่อนี้ผมก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งแบบละเอียดเลยครับ แม่ลาวถ่าอยู่พุ้นล่ะครับ เอาตื่มกัน เอาไปตื่มกัน ไป ไปอีกครับ ไปอีก อันนี้หลายเลยครับ ทางนี้ อันใดบ่แม่นหญ้าก็ดึงออกนำจั่งซี้ จั่งงามครับ นี่ ครับ เสียมอยู่นี่เด้อ นั่นละ หลกต่อครับ นี่ ลุยเลย ให้เบิ่งตั้งแต่วิธีการหลกเลยครับ นี่ โอ้ โอ้ มีแต่ขี้ดินเด็ด เอ้า ส่ำนี้ก็ได้หลายล่ะ ไปครับ ไปเบิ่งวิธีการปักดำกันเลย วิธีปลูก ตัวนี้ก็คือการปลูกแบบปักดำครับนี่ เฮาเอาท่อนพันธุ์แบบดึงฮากออกมาเลย ถอนฮากมาเลย นี่ เฮาใส่นี่ครับ ต้นละส่ำนี้ก็พอ มัดหนึ่งปลูกได้หลายครับ กำหนึ่ง ไปเลยครับ เดี๋ยวผมสิเคลียร์ดินหม่องนี้ก่อน รถปั่นไว้แล้วล่ะครับ แต่ว่าฝนตกมื้อนี้ เอา ครับ ปักจั่งซี้ก็ได้ครับ ปักจั่งซี้ก็ได้ แต่ว่ามันสิเลื่อยช้า ผมใช้วิธีนอนๆ เลยครับ เสียบนอน นี่ เสียบนอนๆ ไปเลย เสียบไปเรื่อยๆ ครับ อันนี้เฮ็ดแบบจ้างรายวัน แบบจ้างรายวัน จ้างรายวันได้นี่ครับ นี่จ้างรายวัน บาดนี้เฮ็ดแบบเหมาเด้อบาดนี้ แบบเหมา <laughs> เฮ็ดเร็วบ่ได้ดอกครับ <laughs> ค่อยเฮ็ดไปนะครับ ก็เหยียบมันลงแนวนี้นำ นี่ อย่าให้มันตั้ง อึ๊บ อึ๊บ นี่ใส่ไปเลย ถ้าเฮามีต้นกล้าแนวนี้บ่หลาย เฮาใส่ห่างๆ จั่งซี้ครับ ใส่ห่างๆ พี้ จักส่ำนี่ นี่ จักได้ให้มันได้จัก 30 คูณ 30 แต่ว่าอันนี้มันหลาย ผมก็เลยใส่ให้มันเกิดถี่ๆ กันเลยครับ ข้อดีของการเฮ็ดจั่งซี้ก็คือ เกิด 100% ครับ เกิดชัวร์เลย 100% บ่ตายครับ ถึงบ่มีฮากก็บ่ตายครับ เพราะว่าข้อเพิ่นนี่ถืกขี้ดิน นี่บ่มีน้ำหดก็บ่ตายคือกันครับ ผมก็เลย มันเป็นหน้าแล้งเนาะ เมษา ก็เลยเลือกปลูกวิธีนี้ นี่ครับ ผู้ใดกำลังสิปลูกกะมีแนะนำวิธีนะครับ บางหันมัดเดียวเด้ บางหันมัดเดียวนี่ ได้หลายเติบหนึ่ง ดำไปเรื่อย เฮ็ดแบบเหมาก่อนจักบาด นี่ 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 แบบเหมาก็คักอยู่เด้ แบบเหมา นี่ครับ กะสิเฮ็ดให้เบิ่งกำสุดท้ายเนาะครับเนาะ นี่ ถ้าปลูกแบบ เอิ้นว่าท่อนพันธุ์บ่ มันต้องปลูกช่วงมีน้ำครับ ช่วงหน้าก่อนฝน หน้าฝนจั่งซี้ ยำๆ แล้วก็ใช้รถไถปั่นก็ได้ครับ โรตารี่ อันนั้นก็เกิดคือกันครับ เบิดแล้ว นี่ เบิดแล้ว ทางนี้ก็เป็นซิกแนลครับ ทางพู้นก็เป็นแพงโกล่า นี่ครับ ว่าสิปลูกแบบดำเอาเบิดเลย ทางนี้ เนื้อที่ประมาณไร่เศษๆ ครับ บ่ถึงไร่ก็สิสูสี อยู่นี่ก็ปลูกได้ส่ำนี่ล่ะครับ พอจะปลูก นี่แหละครับ ก็หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่คิดสิปลูกเนาะครับเนาะ ว่าสิหาวิธีปลูกแบบใด ก็ผมก็แนะนำนะครับ วิธีแบบนี้ก็เกิด 100% ครับ บ่เกิดก็ปลูกใหม่ นี่นะครับ ก็สิเป็นแนวทางของการปลูกเนาะครับเนาะ แพงโกล่าครับ เป็นหญ้าแพงโกล่า ซิกแนลก็เฮ็ดได้ครับ หญ้าอื่นๆ ก็เฮ็ดได้คือกันครับ ก็เอาไปลองเบิ่งครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็ฝากรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็เป็นการปลูกหญ้าแพงโกล่าโดยวิธีปักดำครับ ผมก็สิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกคือเก่าล่ะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ